ลงทะเบียนกลับไทยแล้ว แต่กลับไทยไม่ทันก่อนวีซ่าหมดอายุจะต้องทำยังไง โดยปกติก่อนโควิดเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่เกินวันวีซ่านะ คือเลยเวลาวีซ่าหมดอายุแล้วเรายังไม่ได้กลับเนี่ย ก็จะเป็นปัญหา overstay หมายความว่าตอนที่เราขาออกอ่ะตม.ขาออกเขาก็อาจจะมีการถาม หรืออาจจะมีการปรับ หรืออาจจะอะไรมากกว่านั้นก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ แล้วก็ในการขอวีซ่าครั้งถัดไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาก็คืออาจจะโดนปฏิเสธวีซ่าเพราะเราเคยอยู่เกินวันวีซ่ามาก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ความจำเป็นนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีข้อยกเว้นเลย เขาก็มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกัน คือวิดีโอนี้เนี่ยออฟอยากให้เพื่อนๆฟังเอาให้จบก่อน แล้วก็ไม่อยากให้ฟังออฟอย่างเดียวก็คืออยากให้ขอให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองเนี่ยในการพิจารณาด้วยนะครับ ทั้งคนที่กำลังอยู่ในระหว่างรอกำลังจะกลับ แล้วก็คนที่กำลังจะไปนะ โดยเฉพาะคนกำลังจะไปเนี่ยควรจะรู้ความเสี่ยงตรงนี้ ก็คือในวิดีโอนี้เนี่ยเอาพูดในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนนะ ก็เป็นช่วงที่เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมแน่นอนว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยปิดกั้นเที่ยวบินพาณิชย์ จะกลับประเทศเราก็ต้องลงทะเบียนกับทางสถานทูต ซึ่งบางครั้งมันก็จะต้องรอระยะเวลานาน อย่างช่วงเวลาที่พูดเนี่ยมีข่าวว่าตามหน้าจอตรงนี้นะ ก็คือประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาก็ประกาศนะว่าสำหรับคนที่อยู่มาก่อนนะ ฉะนั้นคนที่ไปใหม่เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะ คนที่อยู่มาก่อนหน้าวันที่ 30 กันยายนเนี่ยก็คือคนที่วีซ่าหมดมาตั้งแต่ก่อน 30 กันยาแล้วเนี่ยเขาจะยืดให้ถึงแค่ 30 กันยา หมายถึงเฉพาะคนที่วีซ่าหมดก่อน 30 กันยาแล้วยังไม่ได้กลับนะ ฉะนั้นใครที่วีซ่ามันเลย 30 กันยาหรือคนที่กำลังจะไปใหม่เนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะ ฉะนั้นก็หมายความว่าคนที่วีซ่าหมดก่อน 30 กันยาเลย 30 กันยาแล้วก็คือถือว่าหมดเขตแล้ว ก็คือคุณจะต้องออกจากประเทศเยอรมนี นี่คือตามกฎของเขานะ แต่ว่าในนี้เขาก็มีบอกเหมือนกันว่าเหตุผลก็คือเป็นเพราะว่าไอ้ entry ban ของแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว คือหมายถึงว่าประชาชนของประเทศนั้นๆ สามารถกลับประเทศตัวเองได้ เนี่ยก็คือตามประโยคนี้เลย There is currently no longer an entry ban for its own citizen in any state เขาคิดว่าประชาชนสามารถกลับประเทศได้แล้ว คือเหตุผลที่เขายืดเวลาให้ก็เพราะว่าประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยยังกลับประเทศตัวเองไม่ได้ แต่ตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ายังมีเหตุผลที่จำเป็นจริงๆ ที่ทำให้ยังคงไม่สามารถกลับประเทศได้เนี่ย ก็คงต้องลองสอบถามเขาดูก่อน ก็คือหมายความว่าสำคัญก็คือเราต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เอกสารต่างๆนะ ถ้าเกิดใครกลัวเรื่องของ overstay กลัวเรื่องการขอวีซ่าครั้งถัดไปจะโดนปฏิเสธหรืออะไรเงี้ย เอกสารที่เรามีช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากสถานทูตไทยที่บอกว่าต้องรอเที่ยวบินพิเศษ หรือเอกสารอะไรต่างๆ ที่เราได้มาช่วงนี้ให้เก็บไว้ให้หมด โดยเฉพาะเอกสารที่ยืนยันว่าเรายังกลับไม่ได้ในช่วงนี้จริงๆเนี่ยก็คือที่จากสถานทูตไทยเนี่ยให้เก็บเอาไว้ เพราะว่าเราก็ต้องใช้ทั้งตอนที่เราไปขอเขาว่าเราได้ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะ แต่ว่าเที่ยวบินอ่ะอย่างสมมุติว่าเขาบอกให้อยู่ได้ถึง 30 กันยานี้ใช่ไหมแต่ว่าเที่ยวบินอ่ะมันสมมุติอะไรดีอ่ะ 10 ตุลาอะไรเงี้ยเลยไป10 วันเนี่ยเรากำลังรอเที่ยวบินนั้นอยู่เราบอกเขาออฟคิดว่าถ้าเรามีเหตุผลที่ฟังขึ้นเนี่ยเขาก็โอเคแล้วก็เรื่องของ overstay เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวแล้วก็คือเราต้องมีหลักฐานตรงเนี้ยยื่นให้เขาดูทั้งตอนขาออกด้วยแล้วก็ตอนที่ขอวีซ่าครั้งถัดไปเนี่ยก็คืออย่าลืมที่ว่าจะต้องอธิบายในจดหมายแนะนำตัวด้วยว่าครั้งก่อนเนี่ยเราอยู่เกินเวลาวีซ่าเพราะอะไรแต่ตอนนี้คือเรามีเอกสารยืนยันคือเขาสามารถดูในใบวีซ่าเราได้อ๋อหมดเขตวันนี้แต่ว่าเอกสารยืนยันว่าอันเดียวกับที่เราเคยยื่นขออยู่ต่อนั่นแหละ ก็คือทางสถานทูตเขาก็ต้องเข้าใจเหตุผลคือมันต้องพิจารณากันด้วยเหตุผล ออฟคิดว่าเรื่องของ overstay เนี่ยคือไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเกิดเราบริสุทธิ์ใจนะไม่ได้ตั้งใจจะอยู่เกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถัดมาก็คืออันนี้ของสถานทูตไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะเดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดเราก็จะแปะไว้ใต้วิดีโอก็คือเขาบอกว่า เที่ยวบินที่กลับประเทศไทยในเดือนกันยายนเนี่ยเต็มแล้วฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนเนี่ยจะได้เที่ยวบินของเดือนตุลาคมแทนก็เลยเป็นเหตุผลที่มีบางคนมาบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยก็เดี๋ยวจะมาแย่งคิวกับคนอื่นเขาเปล่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะวงเล็บกลัวจะแย่งคิวเขาด้วยหรืออะไรเงี้ยคือจะบอกว่าเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนที่ตอนนี้อยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยอย่าปิดกั้นคนที่จะมาใหม่เลยคือเราอย่าทำเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเมืองขนาดนี้ที่เขาปิดกั้นเราเหมือนกันไม่ให้กลับประเทศเนี่ยนะคือเราควรที่จะ educate ก็คือให้ความรู้คนที่จะมาใหม่ซะมากกว่าน้องมันมีเรื่องนี้ด้วยนะน้องต้องคิดดูให้ดีนะแค่นี้ก็พอครับจบ ใช่ไหมหรือว่าให้ข้อมูลเขาโดยที่ ไม่ใส่อคติของเราไปด้วยอ่ะอันเนี้ยจะดีกว่าเหมือนที่ Channel GoNoGuide ทำเนี่ยแหละก็คือพวกเราไม่มีโอกาสได้ไปแต่พวกเราก็ให้ข้อมูลคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับก็คือคนที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันลำบากหรือมันอาจจะมีปัญหาก็อย่าปิดกั้นคนมาใหม่ไอ้เรื่องคิวอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานทูตแล้วก็ถ้าเรารีบลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราก็ได้คิวก่อนคนอื่นเขาอยู่แล้วก็คือเราต้องย้ำคนที่กำลังจะมาใหม่หรือคนที่เพิ่งจะมาถึงที่นั่นเนี่ยให้รีบลงทะเบียนเอาไว้นะครับไอ้เรื่องคิวเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสถานทูตนะครับเราอย่าปิดกั้นคนมาใหม่แล้วคนที่จะไปใหม่เนี่ยก็คือควรจะรู้ตั้งแต่ล่วงหน้าว่าตัวเองเนี่ยจะต้องรีบลงทะเบียนแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาว่าอาจจะกลับประเทศไม่ทันนะจะต้องยื่นเรื่องขออยู่ต่อนะซึ่งอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกอ่ะเขากำลังจะออกกฎว่าอยู่ได้ถึงแค่30กันยาใช่ไหมสำหรับประเทศเยอรมนี ส่วนประเทศอื่นเขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้ประกาศแต่คิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมีเหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็มีนะเรากำลังจะผลักไสคนต่างชาติเนี่ยที่ตกค้างอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือเขาตกค้างมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วไงเราก็ต่อให้เขามาเรื่อยจนจะหมดเขตคือ26กันยายนนี้แล้วอะแล้วเราก็กำลังจะผลักไสเขาให้กลับประเทศไปใช่ไหมซึ่งเอาคิดว่าขนาดประเทศไทยก็ยังเป็นเลยก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสากลหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นคนที่กำลังจะไปใหม่เนี่ยต้องรู้ถ้าเพื่อนๆที่จะไปใหม่เนี่ยกลัวเรื่อง overstay เนี่ยนะก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไป แต่ถ้าคิดว่าพร้อมเสี่ยงว่าถ้าใกล้จะหมดเวลาวีซ่าแล้วแต่เราเที่ยวบินของเรามันไม่ทันเราคิดว่าจะลองเสี่ยงอธิบายกับหน่วยงานที่นั่นดูเชื่อว่าเขาต้องเข้าใจเหตุผลเรามีหลักฐานยืนยันว่าสถานทูตเขาจะจัดเที่ยวบินให้เราในวันนี้นี้นี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะต้องอยู่เกินหรืออะไรอย่างเงี้ยออฟคิดว่าเขาต้องเข้าใจ ออฟยกตัวอย่างนะถ้าวีซ่าของเราจะหมดอายุในวันที่30กันยายนแต่ว่าอย่างที่บอกนะคนไปใหม่เนี่ยต้องรีบลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้วสถานทูตเนี่ยเขาจะจัดคิวเที่ยวบินพิเศษให้เราเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนที่เครื่องจะออกว่าปรากฏว่าเราได้คิวบินเนี่ยก็คือสมมุติว่าเป็น10ตุลาซึ่งของเราหมด30กันยาวีซ่าคือเราตั้งแต่ลงทะเบียนแล้วนะเพื่อนๆจะต้องเก็บทุกอย่างตั้งแต่เพื่อนๆลงทะเบียนว่ากด submit แล้วได้อะไรมาใช่ไหมแล้วก็ไออีเมลจากสถานทูตที่แจ้งมาหรืออื่นๆอย่างเงี้ยเก็บเอาไว้ให้หมดเพื่อที่จะไปโชว์ให้ทางหน่วยงานประเทศนั้นๆเห็นว่าอ๋อนี่ไงก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องอยู่เกินวันไปสักกี่วันเพราะว่าทางสถานทูตเขาจะจัดเที่ยวบินให้เราก็คือในวันที่เท่านี้เท่านี้เราไม่ได้เจตนาที่จะอยู่เกินนะออฟเชื่อว่าเขาต้องเข้าใจ ก็คือตรงเนี้ยหน้าจอนี้ก็คือของเนเธอร์แลนด์นะของประเทศอื่นออฟคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันก็คือว่าเงื่อนไขที่จะอยู่เกินระยะเวลาวีซ่าดูตรงข้อนี้ก็คือคุณจะต้องอธิบายเหตุผลว่าทำไมคุณถึงจำเป็นต้องอยู่เกินระยะเวลาวีซ่าของคุณ ถ้าคุณไม่สามารถกลับไปประเทศของคุณได้ก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุคุณต้องโชว์เอกสารที่ยืนยันว่าทำไม แล้วที่เหลือก็คือมีเรื่องหลักฐานการเงินต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องอยู่เกินเวลาหรืออะไรก็สามารถให้ของผู้เชิญส่งแทนได้อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องมีประกันให้ครอบคลุมเวลาที่จะต้องอยู่ต่อหรืออะไรเงี้ยคือสรุปว่าถ้าเรามีหลักฐานน่ะไม่ใช่อยู่ดีๆแบบว่าไม่มีหลักฐานเลยเลยขออยู่ต่อได้ไหมคะหรืออะไรเงี้ยเขาก็ด่ากับไม่ใช่เขาก็บอกว่าไม่ให้อะสิถูกไหมฉะนั้นเราต้องมีหลักฐานก่อนเราจะกลับวันนี้แน่นอนแต่มันจะเกินไปกี่วันอะไรเงี้ยเขาต้องเข้าใจแน่ๆ ออฟยกตัวอย่างนะเป็นคอมเมนต์ที่อยู่ใน Facebook ของสถานทูตไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะก็มีคนมาถามไงตามหัวข้อเราเลยถ้าลงทะเบียนกลับแล้วแต่กลับไม่ทันวันวีซ่าหมดก็คือโดนแบล็คลิสต์ใช่ไหมคะ ก็มีคนมาตอบว่าเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็กำลังทำอยู่บอกว่าเนี่ยเราอยู่เกินวีซ่าไป4วันค่ะตอนทราบว่าได้ flight บินจากสถานทูตและจะอยู่เกินไป4วันคืออย่างที่บอกนะเพื่อนๆจะต้องรีบลงทะเบียนไว้เผลอๆก่อนไปเลย ได้วีซ่าปุ๊บลงไว้เลยอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวเขาถึงคิวเราหรือยังไงเขาก็จะแจ้งก่อนล่วงหน้าเองคือเขาจะต่อคิวเองถ้ามันไม่ตามคิวเนี่ยต้องไปโทษสถานทูตนะอย่าโทษกันเองนะก็คือของเขาจะเกินวันวีซ่าไป4วันเพราะว่าเขาได้ทราบ flight บินที่จะกลับแล้วจากสถานทูตแล้วมันจะต้องอยู่เกินไป4วันก็เลยติดต่อทางหน่วยงาน IND ก็คือหน่วยงานเกี่ยวกับการต่อวีซ่าของเนเธอร์แลนด์นั่นแหละ แต่ว่าทาง IND ไม่ได้ขยายเวลาให้แจ้งว่าไม่เป็นไรไม่ได้เกินไปเป็นเดือนคือเกินแต่เกินไม่มากเขาก็หยวนหยวนให้ แต่ว่าให้เตรียมเอกสารยืนยันว่า flight บินถูกยกเลิก ก็คือสายการบินของเราอ่ะที่เราจองขากลับมาเนี่ย เขาก็ต้องมีการแจ้งยกเลิกล่วงหน้าเป็นอีเมลใช่ไหมเราก็ต้องเก็บเอาไว้ด้วยแล้วก็ประกาศของทางรัฐบาลไทยเอาไว้เผื่อชี้แจงกับตม.ตอนขาออกค่ะตอนคุยกับเจ้าหน้าที่เรากังวลมากเขาก็เลยให้โทรหา Border Control ก็คือตม.ขาออกที่สนามบินคือเรากังวลไงเขาก็เลยให้โทรไงปกติเขาก็ไม่ได้บอกให้โทรไปนะถ้าที่สนามบินบอกว่าถ้ามีปัญหาคือหมายถึงว่าถ้าโทรไปถามแล้วเขาบอกมีปัญหาให้ติดต่อกลับไปที่ IND อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ได้รับคำตอบจากทางตม.ขาออกว่า we understand no problem เราเข้าใจไม่มีปัญหาหรอกตอนกำลังจะออกจากเนเธอร์แลนด์คือตอนตม.ขาออกอ่ะตอนออกจริงอ่ะตม.ก็มีถามว่าทำไมอยู่เกินอะไรงี้ขอดูเอกสารก็ส่งให้แล้วก็พิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตบอกว่า no problem แล้วก็เขาก็ได้โอกาสถามตม.คนนั้นว่าถ้ารอบหน้ามาแล้วจะไม่มีปัญหาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาถ้ากังวลเนี่ยอันเนี้ยเอกสารที่เราเคยใช้เนี่ยออฟเลยบอกตั้งแต่ต้นไงว่าให้เก็บเอาไว้ให้หมดจนถึงขอวีซ่าครั้งหน้าจนถึงเข้าตม.ครั้งหน้าเลยว่าก็คือครั้งหน้าถ้ากังวลให้เอาเอกสารอันนั้นน่ะที่เราเคยโชว์ว่าทำไมเราถึงกลับประเทศไม่ได้ตามเวลาที่กำหนดเนี่ยเอามาให้เขาดูด้วย ก็เอกสารที่คนนี้เขาเอาให้ตม.ดูเนี่ยก็มีหลักฐานการยกเลิกไฟล์บินจาก KLM คือสายการบินที่เขาได้จองขากลับมาก็จะมีอีเมลแจ้งยกเลิกมาล่วงหน้าใช่ไหมแล้วก็ประกาศจากรัฐบาลไทยและหนังสืออนุญาตให้เดินทางกลับไทยที่ได้จากสถานทูต ครับก็คลิปนี้เลยอยากให้เพื่อนๆฟังให้จบนะก็คือคนที่จะไปใหม่เนี่ยควรจะรู้แล้วก็ถ้าเรากลัวเรื่อง overstay เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งไปส่วนคนที่อยู่เก่าก็ต้องช่วยกันให้ความรู้ให้ข้อมูลกับคนที่จะไปใหม่นะครับอย่าปิดกั้นเขาเลยเพราะว่าทุกคนก็สถานการณ์เดียวกันโดนกีดกันตอนขากลับไทยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เป็นห่วงยังไงเราห้ามเขาไม่ได้หรอกเราต้องให้ข้อมูลให้ความรู้เขาจะดีกว่าครับแล้วก็คนที่กลัวเรื่อง overstay นะคือจริงๆทุกคนแหละอ้อมแนะนำที่กำลังจะกลับในช่วงที่ประเทศไทยยังปิดกั้นเที่ยวบินพาณิชย์เนี่ยนะให้เก็บเอกสารทุกอย่างเอาไว้ทั้งการยกเลิกเที่ยวบินจากสายการบินที่เราจองมาทั้งเอกสารจากสถานทูตทุกอย่างตั้งแต่ลงทะเบียนจนกระทั่งสุดท้ายเลยคือให้เก็บเอาไว้ถ่ายซีล็อกถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ให้หมดเลยเพราะว่ามันจะต้องใช้จนถึงขอวีซ่าครั้งถัดไปแล้วก็เข้าประเทศนั้นครั้งถัดไปด้วยก็ต้องโชว์เอกสารพวกนี้นะครับให้เก็บเอาไว้ให้หมดถ้าเรากังวลเนี่ยเอกสารพวกนี้จะช่วยเราได้ทีนี้สุดท้ายก็คืออยากให้เพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะว่ากังวลตอนก่อนจะกลับประเทศเนี่ยก็เลยเก็บอะไรเอาไว้บ้างหรือว่าตอนขาออกเนี่ยติดต่อกับหน่วยงานประเทศนั้นๆแล้วผลเป็นยังไงหรือว่าตอนขาออกเจออะไรเขาถามอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยหรืออยากแชร์อะไรเรื่องอื่นก็สามารถแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะ